นี่คือน้องเล็กฮาร์ลีย์ค่าตัวเริ่มไม่ข้ามแสน Harley-Davidson X440T Street Cruiser ดีไซน์สปอร์ตยิ่งขึ้น Harley-Davidson X440T มันคือรถที่ต่อยอดมาจาก X440 โฉมปกติ ใช้เครื่องยนต์ 1 สูบ 440 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังอยู่ที่ 27 HP แรงบิด 38 นิวตันเมตร บอกเลยว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมือง จุดเด่นครับ ในเวอร์ชั่นทิ้งท้าย T เนี่ยก็คือเขาจะมีการปรับดีไซน์ทางด้านท้ายแล้วก็มีการปรับ subframe ใหม่ เพื่อให้มันดูเท่สปอร์ตยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวแฮนด์บาร์ครับเป็นแฮนด์บาร์ทรงเตี้ย ติดตั้งกระจกปลายแฮนด์ในสไตล์ของรถ bobber มีการปรับดีไซน์ชุดท่อไอเสียใหม่ ไฮไลท์เลยก็คือการเพิ่มชุดคันเร่งไฟฟ้าเข้าไป และมีการติดตั้งระบบ traction control เพิ่มเข้ามา แน่นอนครับ พอมีชุดคันเร่งไฟฟ้าเนี่ย ก็จะมีโหมดขับขี่ให้ปรับได้ 2 รูปแบบก็คือ Rain แล้วก็ Road นอกจากนั้นนะครับ ดีไซน์ตัวรถเนี่ยเขายังมากับชุดระบบไฟแบบ Full LED มาตรวัดเป็นทรงกลม จอสี 3.5 นิ้ว โช้คอัพหน้าเป็นแบบ Upside Down ด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่ ระบบเบรกครับ เป็นจานดิสเดี่ยวทั้งด้านหน้าด้านหลังมาพร้อมกับระบบ ABS Dual Channel ชุดล้อจะให้มาเป็นล้ออลลอยขอบ 18 นิ้วทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง 17 นิ้ว น้ำหนักตัวอยู่ที่ 192 กิโลกรัมบนความสูงเบาะนะครับ จะอยู่ที่ 805 มิลลิเมตรในสไตล์ของรถ street naked ค่าตัวเขาเปิดมาครับในประเทศอินเดียอยู่ที่ 279,500 รูปี ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะอยู่ช่วงประมาณ 99,000 รถคันนี้จะผลิตโดย Hero Corp ในประเทศอินเดีย ซึ่งจะมีให้เลือกกันทั้งหมด 4 สีครับ ก็คือจะประกอบไปด้วย สีขาว สีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดง ในส่วนของประเทศไทย อันนี้เราบอกเลยครับว่าน่าจะยากเนื่องจากรถของทางค่ายตาโล่ที่จำหน่ายในไทยนะครับ เขาจะประกอบในประเทศทั้งหมดเลย ยกเว้นรถตระกูล CVO ที่นำเข้าจาก USA แล้วคุณคิดว่า Harley-Davidson X440T เนี่ยน่าจะทำตลาดในไทยไหม แล้วถ้าเกิดทำเนี่ยคุณคิดว่าควรจะตั้งค่าตัวมันอยู่ที่เท่าไหร่ ก็คอมเมนต์บอกพวกเรากันหน่อย สุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ